สวัสดีค่ะ บริษัทภูมิเจริญวังสามหมอสาขาสำนักงานใหญ่ วันนี้นะคะน้องขิมก็จะมารีวิวรถเก๋งนะคะ คันนี้นะคะเป็นมิตซูบิชินะคะแอคทาร์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโมเดล 1.2 GLS นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2013 ค่ะ สีแดงสวยๆเลยนะคะ งวดนะคะก็จะอยู่ที่ราคา 3,000 กว่าบาทนะคะ เรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ วันนี้น้องขิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องขิมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย